สวัสดีค่ะ สวัสดีวันเสาร์ที่ 14 กันยายน 2567 นะคะ พบกันอีกแล้วนะคะกับชาญชัยแท็กเตอร์นะคะ วันนี้ทางร้านรีวิวปิดการขาย 3 รายการนะคะ เป็นโครงสยามทั้ง 3 รายการเลยนะคะ เริ่มที่รายการแรกนะคะ โครงสยามคูโบต้า NC 131 เกียร์กลาง คันนี้แปลงดุมล้อ แปลงลูกกลิ้งขึ้นสายพาน เบรกนอกวินหน้า 8 แล้วก็บังโคลนสีชมพูนะคะ ลูกค้าออนไลน์จากอำเภอบรรพตพิสัยจังหวัดนครสวรรค์นะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ที่ไว้ใจสั่งจองแล้วก็เดินทางมารับสินค้าที่ร้านนะคะ ลูกค้าอำเภอบรรพตพิสัยจังหวัดนครสวรรค์นะคะ กับโครงสยามคูโบต้า NC 131 เกียร์กลางนะคะ คันนี้แปลงดุมล้อแปลงลูกกลิ้งขึ้นสายพานเบรกนอกวินหน้า 8 แล้วก็ใส่บังโคลนนะคะสำหรับชุดนี้นะคะจะอยู่ที่ราคา 30,000 บาทนะคะ ชุดนี้นะคะ 30,000 บาทนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ สินค้านะโทรเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้เลยนะคะ ลูกค้า 0946022291 นะคะ ร้านตั้งอยู่บ้านเกาะลำไยตำบลวังบัวอำเภอคลองขลุงจังหวัดกำแพงเพชรนะคะ ลูกค้าจะมาดูสินค้าตัวจริงปักหมุดได้เลยนะคะ ชาญชัยแท็กเตอร์นะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ที่ไว้ใจมาอุดหนุนสินค้าจากร้านชาญชัยแท็กเตอร์ของเรานะคะ สินค้าสวยตรงปกไม่จุกตาตัวเช็คให้พร้อมใช้งานแล้วนะคะแล้วก็มาเริ่มที่รายการที่2นะคะสำหรับรายการที่2นะคะ เป็นโครงสยามเหมือนกันนะคะ โครงสยามคูโบต้า NC 131 เกียร์กลางนะคะ คันนี้แปลงดุมล้อแปลงลูกกลิ้งขึ้นสายพานเบรกนอกวินหน้า 8 แล้วก็บังโคลนสีชมพูเหมือนกันนะคะ คันนี้ลูกค้าจากอำเภอเมืองจังหวัดสุโขทัยนะคะ ลูกค้าออนไลน์จากอำเภอเมืองจังหวัดสุโขทัยนะคะ เดินทางมาซื้อสินค้าถึงร้านของเราเลยนะคะ คันนี้ลูกค้าซื้อหางเลสเพิ่มอีก1หางนะคะ คันนี้ลูกค้าซื้อหางเลสเพิ่มอีก1หางนะคะ ลูกค้าอำเภอเมืองจังหวัดสุโขทัยนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ที่ไว้ใจอุดหนุนสินค้าจากร้านของเราสำหรับชุดนี้นะคะ โครงนะคะ แล้วก็แปลงดุมล้อแปลงลูกกลิ้งขึ้นสายพานเบรกนอกวินหน้า 8 พร้อมบังโคลนนะคะ ชุดนี้จะอยู่ที่ 30,000 บาทนะ 30,000 บาทนะคะ สนใจโทรเข้ามาสอบถามได้เลยนะคะ 0946022291 นะคะ จะมาดูสินค้าตัวจริงลูกค้าปักหมุดได้เลยนะคะ ชาญชัยแท็กเตอร์นะคะ หน้าเพจ Facebook ของเราเพจชาญชัยแท็กเตอร์นะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ลูกค้าจังหวัดสุโขทัยนะคะ รายการที่ 2สำหรับวันที่ 14 กันยายน 2567 นะคะ กับโครงสยามคูโบต้า NC 131 เกียร์กลางนะคะ แปลงให้เรียบร้อยแล้ว พร้อมใช้งานเลยนะคะ ลูกค้าโทรเข้ามาสอบถามได้เลยนะคะ แล้วก็มาเริ่มที่รายการที่ 3 นะคะ คันที่ 3 จะเป็นสยามคูโบต้าอีกเช่นเคยนะคะ 131 เกียร์กลางนะคะ คันนี้แปลงดุมล้อแปลงลูกกลิ้งขึ้นสะพาน แล้วก็มีบังโคลนลูกค้าเพิ่มล้อซิ่งกับแท่นเครื่องอีกนะคะ คันนี้ลูกค้าเพิ่มล้อซิ่งกับแท่นเครื่องแล้วก็มีบังโคลนนะคะสำหรับชุดนี้นะคะจะอยู่ที่ 37,000 บาทนะคะ โครงแปลงดุมล้อแปลงลูกกลิ้งขึ้นสะพานเบรกนอกวินหน้า 8 บังโคลนล้อซิ่งแท่นเครื่องนะคะ 37,000 บาทนะคะ ลูกค้าจากอำเภอสามงามจังหวัดพิจิตรนะคะ ลูกค้าออนไลน์จากอำเภอสามงามจังหวัดพิจิตรนะคะ เดินทางมาซื้อสินค้าถึงร้านชาญชัยแท็กเตอร์ของเราเลยนะคะ ขอบพระคุณลูกค้าทั้ง 3 ท่านมาก ๆ เลยนะคะ ที่ไว้ใจมาอุดหนุนสินค้าจากร้านชาญชัยแท็กเตอร์ของเรานะคะ สินค้าสวยตรงปก ไม่จกตาตรวจเช็คให้พร้อมใช้งานแล้วนะคะ ชุดนี้นะคะ 37,000 บาทโครงแปลงดุมล้อ แปลงลูกกลิ้งขึ้นสายพานเบรกนอกวินหน้า 8 บังโคลนล้อซิ่ง แล้วก็แท่นเครื่องนะคะ 37,000 บาทนะคะ โทรเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้เลยนะคะ ลูกค้า 0946022291 นะคะ เบญจวรรณนะคะ หรือว่าจะทางหน้าเพจ Facebook นะคะ เพจชาญชัยแท็กเตอร์นะคะ ขอบพระคุณมาก ๆ เลยนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ